เล่นเกมกับดักระเบิดกับ Tigo คุกกี้เสืออร่อยโฮก
อ่ะคุณก่อน
บูมบิดหูคิส
บูมคิสบิดหู
ว้า นี่เป็นไส้สตรอเบอรี่ข้างนอกกรุบๆข้างในหวานๆ บู
รสช็อกโกแลตของเขาก็เข้มข้นเต็มรสเหมือนกันนะเนี่ย
ลองช็อกโกแลตบ้างดีกว่า
คิส
ตาเขา ตาดา
คิสมา
แต่ว่าไส้สตรอเบอรี่อร่อยโคตร
จะมีความหวานหวานมันๆแล้วก็กรอบกำลังดีที่สำคัญหอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก
ไปจ้า ช็อกโกแลต
บิดหู ช็อกโกแลตระเบิดของคุณนะอันไหน
บูมคุณตั้งแต่อันแรกคุณนะของคุณนะบูมอันไหนอันนี้เขาวางบิดหู
วางระเบิด
แล้วคุณมาวางซ้ำกับกูทำไม
1 2 3โอ้ นี่ทุกคน Tigo มีทั้งรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสช็อกโกแลตจำรูปเสือหน้าซองนี้ไว้ได้เลยทุกคน
ใครอยากลองคุกกี้เสือ Tigo
ร้านแปะของชำหน้าปากซอยไม่ว่าที่ไหนมีหมด
1 ซองมี4 ชิ้นแค่5 บาทถูกขนาดนี้
เขาขายเอาอะไรวะโจ